เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เนี่ยมันเป็นมันเป็นเรื่องการประชุมเป็นข้อตกลงร่วมกันแบ่งปันเขตแดนทางบกทางบกเริ่มจากไหนก็เริ่มจากไอ้สามเหลี่ยมมรกตอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลเรื่อยมาศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์สระก้งสระแก้วจนถึงจังหวัดตราดรวมแล้วเจ็ดจังหวัดรังวัดกันมาเนี่ยเป็นเนื้อที่ไม่ใช่เนื้อที่ความยาวทั้งหมดแปดร้อยสิบเจ็ดกิโลเมตรและจริงๆ เอ็ม โอ ยู นี่ทำมาตั้งนานแล้วล่ะไม่ใช่หลักเขตทำมาตั้งนานแล้วล่ะแต่ปรากฏว่าทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่เจ็ดสิบสามหลักแต่เขมรมันมือบอลวันดีคืนดีมันก็ไปย้ายหลักเขตไอ้สันดานเลวส่วนประเทศไทยก็ไม่รู้เรื่องไอ้รัฐมนตรีก็มัวแต่ประชุมอยู่ตรงนี้แหละจะไปรู้เรื่องหรือว่าช่องอานม้าอยู่ไหนอำเภอน้ำยืนอยู่ไหนก็ไม่ทราบหรอกอันนี้ผมไม่ได้โทษรัฐมนตรีนะและคนที่ทำเรื่องส่งขึ้นมาน่ะ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม นี่พูดตรงไปตรงมาเลยครับเขมรเขาบอกชัดเจนเลยเขาจะใช้แผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนส่วนประเทศไทยหนึ่งต่อห้าหมื่นถ้าพูดตามหลักการถ้ารัฐมนตรีดูให้ละเอียดรอบคอบรัฐมนตรีก็น่าจะบอกว่ารัฐมนตรีไทยนะก็น่าจะบอกว่าเขมรไอ้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนน่ะมันตั้งแต่ปีมะโวแล้วมันล้าสมัยจริงๆอัตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่นนี่นะครับเขมรใช้กับเวียดนามก็หนึ่งต่อห้าหมื่นเขมรใช้กับลาวก็หนึ่งต่อห้าหมื่นประเทศไทยใช้กับลาวก็หนึ่งต่อห้าหมื่นไทยกับพม่าก็หนึ่งต่อห้าหมื่นไทยกับมาเลก็หนึ่งต่อห้าหมื่นแต่เขมรมันใช้กับไทยหนึ่งต่อสองแสนถามว่าเลวไม่เลวชั่วจริงๆอ่ะไปดูประวัติศาสตร์นะครับเปิดดูเลยในเผ่าพันธุ์เผ่าพันธุ์มนุษย์ในโลกนี้น่ะไม่มีใครเลวเท่ากับเขมร